สวัสดีครับ
นักสลามครับ
บังอิสฮากนะครับเจ้าของร้าน
ครับผม
Arin Sushi นะครับต้องบอกก่อนนะรอบนี้ที่ผมมาคือเป็นรอบที่สองแล้ว รอบนี้มีอะไรใหม่ๆบ้างครับบัง
มีทั้งโรลกุ้งทอดแฟนซีแซลมอนโปเกลนไฟแซลมอนทาโก้อันนี้ยังไม่มีชื่อเลยเพิ่งทำออกมาวันนี้เลย
ครับ เพิ่งคลอดเลย
ใช่โรลข้าวโพด
โอ้
ครับผม
แล้วก็อันนี้คือกำลังจะทำเมนูอะไรครับ
แซลมอนโปเกลนไฟ
ครับเราก็จะโปะด้วยแซลมอนนะ
ชั้นเป็นแซลมอน เกรดซาซิมิเลยครับ
นี
ก็คือจะเพิ่มมิติอีกครั้งหนึ่ง
่ บังเกก็ top ด้วยปูอัดชุบแป้งทอด
อันนี้เป็นซอสที่เราทำขึ้นมาเองครับ
เป็นน้ำซอสสูตรของทางร้านนะครับ ได้แล้วครับแซลมอนโปเก้ลนไฟของบางอิชาเขานี่บิสมิลลาห์ จริงๆมันจะมีความ spicy หน่อยๆ เพราะว่ามันมีพริกด้วย แล้วชอบแซลมอนอ่ะ แซลมอนเป็นแซลมอนซาชิมิด้วย แซลมอนทาโก้อาหารฟิวชั่นสไตล์อเมริกันใต้ก็จะแบบแรงกันรอยนัดรอยนัดอย่างนี้เลย รสชาติแกไม่แปลกใจเลยนะว่าทำไมลูกค้าถึงเยอะมาก อเมริกาอย่างร้อย และใครสายสลัดก็มีเหมือนกันเป็นแบบว่าสลัดแซลมอนย่างนะครับ นี่ครับ แล้วตัวนี้เลยข้าวหน้าเนื้อบูโกกิอย่างที่บอกนะร้านก็เป็นแบบสไตล์ฟิวชั่น กับอันนี้อะไรทอดไม่รู้เดี๋ยวลองชิมดู อ๋อนี่เขาเป็นกิมจิชุบแป้งทอด สามารถกินคู่กับตัวนี้เลยซุปมิโซะ spicy ทะเลนะ เมนูนี้เลยซีฟู้ดยากิอุด้งคือใครที่อยากกินสายเส้นเขาก็มีเหมือนกันนะนี่นะร้อนๆควันขึ้นๆอย่างนี้เลย คือรสชาติอ่ะเป็น feel เหมือนยากิโซบะเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันจะมีความแบบนุ่มหนึบหนับอ่ะแล้วน้ำซอสอ่ะมันจะมีความแตกต่างอันนี้จะรสชาติแบบเข้มข้นมีความ mix and match แล้วก็ adapt นะครับ อืมแล้วก็เมนูนี้เลยคอปลาบุรีย่างสายบุรีป่ะมาจากมาจากปัตตานีป่ะ ไม่ใช่ ซึ่งปลาเนี่ยเป็นปลาบุรีนะครับเอ้เขาจะให้เลมอนมาบีบเป็น feel เหมือนสเต็กเหมือนกันนะสเต็กปลาอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมให้ดูเนื้อปลาบุรีของบังแกนะโอ้ว้าว เนื้อปลาเขาแน่นมากเลยนะแล้วพอไปจิ้มกับน้ำจิ้มเขาอ่ะมันจะมีเปรี้ยวเค็มหวานครบรสเลยอ่ะ นี่ครับแล้วก็สำหรับใครที่มาแนะนำสามเมนูนี้เลย นี่โรลกุ้งทอดแฟนซี เฮ้ยตัวแฟนซีนี่คือมันคือการ mix รวมกันนะระหว่างกุ้งปูอัดแล้วจะมีอะไรด้วยรู้ว่ามะม่วงเฮ้ยแต่มันเข้ากันนะกินแล้วมันจะมีความแบบมันๆหวานๆอร่อย อืมส่วนอันนี้นะครับคือโรลข้าวโพดเป็นเมนูใหม่ของ Arin Sushi เลยนี่ ข้างในอ่ะเขาอัดด้วยอะโวคาโดปูอัดแล้วก็กุ้งนะครับส่วนสาหร่ายอ่ะเขาพันแล้วก็เอาไปทอดมันก็จะแบบกรอบๆอ่ะในคำเดียวกันมันจะมีความหอมๆแบบข้าวโพดอ่ะคือเขาเอาข้าวโพดแบบไปลนไฟด้วยแล้วก็ซอสราดมาจุยซี่มากนี่ตัวนี้โรลหอยเชลล์ทูน่าครับ ซึ่งข้างในอ่ะเขาอัดแน่นด้วยมะม่วงอะโวคาโดแล้วก็ไก่กรอบ เรียกว่า Arin Sushi นะครับรสชาติคือผมต้องมาซ้ำรอบสองร้านอยู่หน้าคอนโดลุมพินีวิลล่านะครับอยู่ย่านพัฒนาการระหว่าง สามสิบสาม กับ สามสิบห้า ตัวนี้เป็นชาเขียว refill สามารถสั่งมาเป็นเครื่องดื่มกินกับเมนูของเขาได้เลยคลิปหน้าจะพาไปอร่อยอร่อยที่ไหนต่อรอเลยครับ